สวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับกับรวมมิตรชิดดาววิเศษคนที่6ครับผมวันนี้อยู่ที่ร้าน อาหารกระเทียมของคุณตีทิศนาดำรงศักดิ์ครับอันนี้ก็แล้วเราตัดตอนมาแนะนำนี้กันก่อน อันนี้เป็น3 signature นะครับสปาเกตตี้ปลาเค็ม
ตับกระเทียม
แล้วก็
แล้วก็หอยลายกระเทียมค่ะ
ครับผมซึ่ง
หอยลายกระเทียมนะคะนี่ signature นะคะเมื่อก่อนมีแบบหอยลายแบบมีเปลือกนะคะเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยชอบทานเปลือกอ่ะเราก็เลยต้องมาแกะเปลือกแล้วก็เป็นผัดหอยลายกระเทียมนะคะ
ครับผม
เนี่ยขาดไม่ได้เลย signature
ครับ
และอันนี้นี่คือต้นตำรับสปาเกตตี้ปลาเค็มเลยนะคะสปาเกตตี้ปลาเค็มไทยเนี่ยนะเกิดเจ้าแรกเนี่ยนะที่ร้านกระเทียมค่ะ
ครับผม
ร้านกระเทียมวิภาวดี 22 เปิดมา 30 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่ปี 2535 34 35 เนี่ยไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นเจ้าแรกที่เอาปลาเค็มไทยมาทำกับสปาเกตตี้นะคะ
ครับผม
และอันนี้ตับกระเทียมตับกระเทียมก็จะเป็นเจ้าแรกๆเลยค่ะ ตับกระเทียมในสไตล์ของเราก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะตับกระเทียมแล้วก็มีพริกแห้ง
อืม
มีพริกไทยสด มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตับก็จะนุ่มๆ
ครับผม
นะคะไม่แข็งมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คนไม่ทานตับก็ทานตับเป็นที่ร้านกระเทียมนะคะ
ก่อนจะเกริ่นชีวิตพี่นิดนึงก็คือเอาเรื่องร้านอาหารนิดนึงก่อนว่าเมนูที่ เรียกว่านะว่าแปลกแล้วก็ไม่มีใครทำมาก่อนเนี่ยพี่ติเป็นคนคิดเองเลยไหมครับหรือว่า
คือสปาเกตตี้ปลาเค็มไง ใช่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 ตอนแรกๆก็ทำกับคุณแม่ด้วย คุณแม่ก็ทำตับทำอะไรคุณแม่ชอบทำกับข้าว
อืม ครับ
กับพี่ชายอีกคนหนึ่ง
ครับ
พี่ชายก็อยู่การบินไทยเขาก็ไป บินไปก็บางทีเอาวัตถุดิบจากต่างประเทศมาบ้างแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นเหมือนเดิม
ครับผม อืม พี่ชายยังช่วยทำอยู่ไหมครับหรือว่า
ไม่พี่ชายเกษียณแล้วพักผ่อน
เกษียณแล้วอายุเยอะ ครับผมสั้นๆนิดนึงคืออันนี้เดี๋ยวเราค่อยตัดไปเรื่องชีวิตกันตอนแต่เรื่องร้านเนี่ยครับคือทำไมถึงคิดทำร้านอาหารนะครับตั้งแต่แรกที่ตอนนั้น
ไม่ได้ตั้งใจทำร้านอาหารเลยนะก็ซื้อที่ขายขายมาซื้อตึกการซื้อตึกขายบ้านซื้อบ้านขายบ้าน
อ๋อ
สมัยก่อนพี่เป็น makeup เป็นนักอาเป็นนางแบบบ้างบางครั้งบางคราวอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ถ่ายโฆษณาให้เสื้อพี่ไข่เดินแฟชั่นโชว์บ้างอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะแล้วก็เป็น makeup ส่วนใหญ่เป็น makeup เป็นช่างทำผมอะไรเงี้ยค่ะตอนสมัยก่อนนี่รวบยอดทั้งทำผมแต่งหน้าแต่บางทีคนก็ใช้ทำผมอย่างเดียวบางคนก็ใช้แต่งหน้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ยุคนั้นนะฮะก็มีหลายคนที่แต่งหน้าอย่างเดียวทำผมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
อืม ครับผมพอมาทำร้านอาหารแล้วก็
แล้วมันก็เลยซื้อไปขายมาแล้วที่ซื้อไม่ขายไม่ออกก็เลยแม่
<laughs>
ก็ พ่อก็เสียอะไรเงี้ยแม่ก็เลยเหงาเหงาก็เลยสร้างความอะไรนะ activity ให้แม่อะไรเงี้ยก็เลยต้อง มาทำเป็นร้านอาหารเปิดร้านอาหารเพราะแม่ชอบทำอาหารแล้วเสร็จแล้วเราไปไปมาแม่อยู่คนเดียวไม่ไหวเราก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนพี่ชายก็บินอยู่ไปอยู่มาเกิดแบบเจริญรุ่งเรืองอ่ะคนมันเยอะอ่ะแม่เขาก็ไม่ทันเราก็เลยต้องไม่ได้ไปทำแต่งหน้าเลย
ครับผม
ทิ้งแต่งหน้าโดยปริยาย คือเปลี่ยนอาชีพจากเรียบไปอย่างนี้เลยอ่ะจากช่างแต่งหน้ากระโดดมาทำร้านอาหารจากนักธุรกิจอะงงตัวเองเหมือนกันนะ
อืม
เคยดูหมอดูเขาก็บอกว่าเนี่ยต่อไปอนาคตนะเธอไม่ได้ทำอาชีพนี้หรอกนะทั้งที่ตอนนั้นมีร้านทำผมอยู่นะซอย41สุขุมวิทเนาะเขาบอกว่าเหรอจริงเหรอฉันไม่ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรคิดไม่ออกว่าจะไปทำอะไรอ๋อปรากฏว่าอ๋อเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้เองว่าเรา มาทำร้านอาหารนี่เอง
ครับผมซึ่งก็เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมใจเพื่อนพ้องน้องพี่วงการบันเทิงมาเยอะด้วยเนาะ
โอ้โห เพราะว่าเราเป็นช่างแต่งหน้ากับช่างทำผมซึ่งทุกคนผ่านเรามาตั้งแต่มาช่าอายุ14
อืม
มาช่าอายุ14 15วิ่งตามลูกโป่งใน โฆษณาอะไรนะโซโก้อะไรเงี้ยแหม่มก็ยังเด็กอยู่เลยถ่ายปกลาลานาพี่ก็แต่งหน้าให้แอนธัญญาพี่ก็แต่งหน้าให้
ครับผม
โอ้ยเยอะแยะมากมายทีนี้พอทุกคนก็รู้ว่าเรามาเปิดร้านเราเป็นคนในวงการคนแรกใช่ไหมแล้วก็เขาก็เลยมาอุดหนุนไง
ครับ
มาอุดหนุนก็มาเฮกันอ่ะ แล้วร้านเล็กนิดเดียวสมัยก่อนร้านห้องเดียวเองห้องเดียวร้านเล็กมากก็เลยทุกคนมาเฮแล้วก็เฮวันเกิดก็
อ๋อ อืม
วันเกิดนางแบบก็มาเลี้ยงแล้วพี่ชายอยู่การบินไทยตรงนี้เมื่อก่อนนี้เขาก็ขึ้นพวกแอร์สจ๊วตก็มาขึ้นรถตรงนี้เพื่อที่จะไปดอนเมืองสมัยก่อนดอนเมืองเขาก็แวะกินข้าวหรือลงมาเขาก็แวะมาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยประดังประเดทั้ง แอร์แล้วก็ทั้งคนในวงการ แล้วก็ทั้งโอ้โหมันกระแสเยอะมากเลยลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยอ่ะจนคนก็บอกโอ้โหตายเธอมีหุ้นไทยรัฐไม่ใช่อย่างเงี้ย
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นร้านดังจริงตอนนั้นดังจริง magazine ทุกเล่มถ่ายอ่ะ
อืม
ไม่มีเล่มไหนไม่ถ่ายนะ magazine ทุกเล่มถ่ายอาหารกระเทียมหมดเลยอ่ะพอมีเล่มพลอยแกมเพชรไม่ได้ถ่าย
อ๋อครับโอ้ยจำแม่นมาก
เพราะว่าเขาพอดิฉันเขาถ่ายก่อน
อ๋อ แล้ว
ประมาณนี้
แล้วอยากถามเคล็ดลับหน่อยเพราะว่าร้านเนี้ยผ่านทั้ง วิกฤตต้มยำกุ้งผ่านทั้งวิกฤตการเมืองทั้งจนถึงโควิดที่ทำยังไงถึงแบบว่า
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
ถึงแบบยังอยู่ยืนหยัดอยู่ได้ครับอยากให้แบบเป็นเหมือนเป็น แง่คิดไว้สำหรับคนทำธุรกิจร้านอาหารคนอื่นๆเลย
ก็ต้องอดทนนะตอนช่วงโควิดนี่ก็เศร้าเหมือนกันนะตอนช่วงโควิดนี่พี่โอ๊ยตายเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวให้เปิดเดี๋ยวให้ปิดเราก็มีลูกค้าเหนียวแน่นนะเราวาดรูปขายนะเนี่ยเราวาดรูปขายนะตอน
ครับ อืม
ตอนโควิดอ่ะเราวาดรูปขายนะเนี่ย painting ของพี่นะเนี่ย
อืม
painting ของพี่นะพี่วาดรูปขายแล้วก็มีลูกค้าซื้อแล้วก็ทำอาหารกล่องทำข้าวมันไก่ทำข้าวหมูแดงทำอะไรหมูทำขายกล่องขายกล่อง
อืม
Delivery แล้วบางทีไปส่งเองลูกไปช่วยส่งตอนนั้นลูกก็ยังไม่ได้เข้าทหารก็ลูกไปช่วยส่ง
อืม
ขายเองทำเองส่งเองเพื่อเลี้ยงลูกน้องฮิวใจลูกน้องให้อยู่ด้วยกันได้แล้วก็ เงินเดือนก็ให้ 50% ค่อยๆ50ค่อย60ค่อย70ก็แล้วแต่นะ
อืม อ๋อ
มันค่อยตามลำดับขั้นนะธุรกิจต้มยำกุ้งที่ไม่ค่อยเอฟเฟกเท่าไหร่นะพี่เฉยๆแต่โควิดนี่เอฟเฟกมาก
อืม ครับ
จนจะเป็นบ้าเลยโควิดเนี่ยการแสดงว่าจะเป็นบ้าเนี่ยเราจะต้องวาดรูปแล้วเราต้องมีสมาธิแล้วก็ออกกำลังกายช่วงโควิดนี่ช่วงออกกำลังกายวาดรูปทำกับข้าวส่งลูกค้าไปส่งเองเอารูปไปส่งเองอะไรทุกอย่างเองหมดเลย
อืม อืม
ใช่แล้วก็ มันมีอะไรอ่ะมันมีต้มยำกุ้งที่ไม่ค่อยซีเรียสกับเขา
พวกปี 53เลยก็ไม่กระทบเลย
ไม่หรอกเพราะว่าพี่ลูกค้าเหนียวแน่นนะ
ตรงม็อบอะไรเงี้ย ครับ
ลูกค้าพี่เหนียวแน่นแล้วก็พี่ก็ไม่ได้เช่าคือมันเป็นบ้านของเราเองที่เราซื้อ
อืม
แล้วเราก็จบไปในไป5 ปีที่5 ปีหลังจากที่เราซื้อเราก็ผ่อนปีละแสนกว่าบาทแล้วสมัยก่อนเนี่ยแพงมากเลย
โอ้โห
ตายห่าปีละแสนกว่าบาทแล้วคุณจะขายได้เท่าไหร่ขายสปาเกตตี้จานละ100 กว่าบาทด้วยไม่ใช่ปัจจุบันนี้มัน200ใช่ไหมสมัยก่อน100 กว่าบาทนะเธอกว่าจะเก็บเดือนละแสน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 กว่าด้วยนะ
อืม
ก็เอาจนหมดนั่นแหละพอหมดแล้วเราก็เป็นไทยทีนี้เราก็เป็นไทยก็คือเราก็ต้องเลี้ยงลูกน้อยแต่มันก็บางทีมันก็ไม่ดีบางทีก็เหนื่อยเกินเนี่ยช่วงนี้ยากที่สุดเลยคือสงครามเนี่ยโอ้โหคนกลัว
ครับ
ไม่ค่อยออกจากบ้านคนไม่ค่อยกล้าใช้เงินคนไอ้นู่นไอ้นี่ช่วงนี้แย่มากช่วงนี้แย่มากจริงต้มยำกุ้งไม่ใช่เท่าไหร่โควิดก็โอเคเราก็สู้มาแล้วเนาะโรคระบาดสู้มาแล้วเนาะ แดงเดิงเหลืองเหลืองส้มเจ๊อะไรอย่างเงี้ยที่เดินขบวนพี่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปยุ่งกับการเมือง
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเขาเดินก็เดินไปสิแต่เดินตรงลาดพร้าวนี่น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าคนไม่กล้ามา
เข้าใจ
แต่แล้วเราไม่ได้เช่าอ่ะนะแล้วก็ฮิวใจเลี้ยงลูกน้องไป เรื่อยๆแล้วก็ทำใจพี่ไม่ได้หวังรวยไงพี่ไม่ได้เปิดว่าพี่จะต้องเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านในอนาคตพี่หวังให้เลี้ยงลูกน้องได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงลูกได้พอแล้วพี่ไม่ต้องการที่จะทุกคนต้องฟังนะฮะไม่ต้องการที่เศรษฐีตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้นะคะ
อืม
มุ่งแต่ทำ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 ไม่หาความสุขมุ่งแต่ทำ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 มันก็เยอะไปนะพี่ทำเพราะว่าพี่มีความสุข
ครับ
พี่ร้องเพลงด้วยพี่รับลูกค้าด้วยพี่พบปะคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ได้ครับ